วันนี้เราซื้อตีนไก่เน้นๆตีนจะมาทำก๋วยจั๊บอุบลค่ะทำเล็บสวยๆกันนะคะ เราใช้ซี่โครงซี่โครงอ่อนนะคะ เลือดใส่ครบสูตรเลยค่ะ
เหมือนกับเราตำ
เออนั่นแหละประมาณนั้น
ทำไอ้อะไรนะ
ประมาณนั้นแหละ เราจะตำเป็นสามเกลือเลยค่ะรากผักชีพริกไทย เราจะใส่กระเทียมที่เราบดปั่นเอาไว้นะคะรวมกัน เราจะใส่เครื่องลงไปค่ะสามเกลือนะคะ เราจะมาต้มกระดูกเล้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เท้าไก่ที่ทำและล้างเอาไว้แล้ว ต้มให้เขาเปื่อยก่อนนะคะ พร้อมด้วยกระดูกซี่โครงหมูอ่อนนะคะ โอ้เครื่องแน่นมากค่ะพี่น้อง อ่ะพอใส่เกลือไปเลยค่ะ ชูรส รสดี หัวไชเท้าด้วยนะคะ ลืม น้ำมันหอยค่ะ น้ำซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะรอให้กระดูกเขาเปื่อยทุกอย่างเราก็จะมาเติมส่วนอื่นนะคะ ตีนไก่กระดูกเริ่มเปื่อยนะคะ เราก็จะมาใส่หมูยอเลือดลงไปแล้วเราก็จะลุแช่เส้นใส่ลงไปก็คือจบ เดี๋ยวขอเปื่อยอีกนิดนึงห้านาทีนี่นะคะ ตอนนี้เราจะใส่หมูยอลงไป อร่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เลือดลงไปด้วยค่ะ เทลงไปเลยป้า เดี๋ยวสักพักนะคะ ให้มันเดือดเราก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ ตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราแช่เส้นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะเครื่องแน่นนิดนึง กดลงไปให้เขานิ่มก่อนแล้วค่อยคนนะคะ ปิดฝาแป๊บหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือก๋วยจั๊บยวนรอบสองนะคะ รอบแรกปีที่แล้ว รอบนี้ก็คือปีนี้ น่าทานไหม ถ้วยแรกเป็นของยาย ยายกระตากินโรยด้วยหอมนะคะ เที่ยวที่แล้วเราลืม ต้นหอมผักชี ป้าส่งยายค่ะ ไป ข้างรั้วเลยจ้ะ รักข้างรั้วโอ้ระวังนะคุณยาย เดี๋ยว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 
เอา ช่วยไปน้ำโอ้
โอ้ยฮ้อน เออนั่นแหละ
เก่งเก่ง
ระวังระวังลม
ไปให้นี่
ขอบคุณมากมากนะ
ครับผม
ทานให้อร่อยค่ะคุณยายจ้า
จ้าอร่อยอยู่แล้ว คนสวยทำ
คุณยายค่ะ มาเอาเด้อ เราทำก๋วยจั๊บ
จ้า
อีกปีนี้ก็อีกรอบไหมคุณยาย
โอ้ ย ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
เอาไม่ยังคือยังให้นาง
อันนี้อันนี้ของบุญค่ะ
โอ้สาธุ
อืม
เดี๋ยวไปให้ยายอ่อนยายไรจบ
เอาเอานั่นเด้อ จ้า
กินให้แซ่บเด้อ
อยู่ดีมีแห้งนะอืมความกินเขา
ขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะคะ
อัน ผักอีตูมีเยอะแยะโหระพาก็มีกะเพราก็เยอะ
โอเค ได้เดี๋ยวมื้อไหนสิมาเอาผักอยู่นี่ไปกับข้าวบ้านยายออนค่ะ
เออโอเคเลย
ไปให้ยายรอยกันให้อร่อยนะคะ ไปแล้วถ้าว่าอร่อยต้องบอกอร่อยนะ เสร็จภารกิจ พี่น้องเมียอะไร กับอ้ายแจก แจกก๋วยจับได้บุญกุศลให้พวกยายๆได้แซ่บเนาะจ้ะเนาะมาต้มเสร็จแล้วเรามาปรุงกันนะคะต้นหอม หอมหอมเจียว พริก น้ำตาลนิดนึง น้ำปลา น้ำส้ม เด้อก๋วยจับอุบล พ่น หมูยอ ตีนไก่ เปื่อยๆ หม้อใหญ่ๆหมด แจกจ่ายกันไป ได้บุญได้กุศลด้วยกันเนาะ มีแล้วไม่ใช่ว่าแบ่งปันแล้วมีความสุขใครอยากได้สูตรก๋วยจั๊บนะคะอุบล ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ